กาฬสินธุ์มีดินดำน้ำซุ่ม ปลากุ่มบอนคือแข้แก่งหา ปลานางบอนคือขางฟ้าลั่น จักจั่นฮ้องคือฟ้าร่วงบน แตกจ้อนจ้อนคนปีกโห่แซว เมืองนี้มีซุอันซุแนว แอ่นระบำรำฟ้อน
ขอต้อนรับเข้าสู่นาเมืองกาฬสินธุ์ รากเหง้าแห่งประวัติศาสตร์ จากบรรพกาลสู่ปัจจุบัน พวกเราจะพาทุกคนย้อนเวลาไปค้นหาความหมายของบ้านเกิดที่เต็มไปด้วยศรัทธา วัฒนธรรม และเรื่องเล่าแห่งกาลเวลาค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสุภชาติบุญยเพ็ญครับ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวัชรินทร์ภูแย้ม รองผู้อำนวยการโรงเรียน Nakungwittayaserm ครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อมาร่วมพูดคุยถึงแหล่งศรัทธาและวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าของชาวกาฬสินธุ์ได้แก่ พระธาตุยาคู พระพุทธไสยาสน์ภูปอ ภูข้าว และสิมอีสาน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นมรดกทางจิตวิญญาณ ที่เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน ขออนุญาตเริ่มต้นที่พระธาตุยาคูนะครับ สถานที่แห่งนี้มีประวัติความเป็นมาและความสำคัญอย่างไรครับท่านครับ
ครับโบราณสถานพระธาตุยาคูนะครับหรือว่าพระธาตุใหญ่ที่ชาวกาฬสินธุ์และก็ชาวอีสานทั่วไปได้รู้จักนะครับ พระธาตุยาคูนะครับเป็นเจดีย์นะครับทรงแปดเหลี่ยมก่ออิฐนะครับที่ฐานด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประดับลวดลายปูนปั้นสมัยทวารวดีนะครับที่สำคัญก็คือเราขุดค้นพบนะครับเสาเสมาหรือว่าเสมาหินเนี่ยจำนวน11หลักด้วยกันซึ่งสลักในเรื่องของชาดกทางพุทธศาสนานะครับ ซึ่งกรมศิลปากรนะครับได้ขึ้นทะเบียนนะครับเป็นโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาตามประกาศนะครับเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2525 นะครับโดย โบราณสถานพระธาตุยาคูนะครับตั้งอยู่ที่ เมืองฟ้าแดดสงยางนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในเมืองโบราณฟ้าแดดสงยางที่ตำบลหนองแปนนะครับอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โดยประวัติการค้นพบนะครับก็คือค้นพบนะครับอย่างที่ได้นำเรียนว่าเราค้นพบเป็นศิลาแรงนะครับ หรือเป็นเสาเสมาหินนะครับจำนวน 11 หลัก ซึ่งสันนิษฐานว่า มีอายุมากกว่า 2,200 ปีนะครับ สมัยเริ่มตั้งแต่ก่อน นะครับ สมัยก่อน พุทธศตวรรษนะครับ โดยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยในยุคหินนะครับในยุคเหล็กตอนปลายนะครับ ก็พบร่องรอยการอยู่อาศัยณที่โบราณสถานหรือว่าที่เมืองฟ้าแดดสงยางนี้แล้ว
ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสุภชาติบุญยเพ็ญนะครับผู้อำนวยการวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็สำนักงาน วัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่ได้ร่วมเปิด ประตูประวัติศาสตร์และศรัทธาให้กับ พวกเราทุกคนในวันนี้นะครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะครับคือสมบัติอันล้ำค่าของชาวกาฬสินธุ์ของเราที่ร่วมกันรักษาไว้ นะครับและไม่ให้เลือนหายไปตามกาลเวลานะครับ